ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Real Min เอ SY นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรายการ SY Young Child Care นะคะ และวันนี้นะคะอีกเช่นเคยนะคะมันมีข้อมูลดีๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่อีกเช่นเคยนะคะ กับ สาม วิธีส่งเสริมพัฒนาการเด็กในด้านทางสังคมสำหรับเด็กวัย สามถึงห้า ขวบนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะชมเชยสำหรับพฤติกรรมที่ดี และความสำเร็จของเด็กๆค่ะ เรานะคะสมควรที่จะชมเชยเด็กบ่อยๆนะคะ เพราะสิ่งนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าการชมเชยเด็กนะคะ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ผู้ปกครองได้บ่มเพาะสัมพันธภาพที่ดีให้กับลูกๆค่ะ แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนเนี่ยเราก็คงไม่รังเกียจจากคำชมจากผู้คนรอบข้างใช่ไหมคะ ซึ่งเด็กๆก็เป็นเหมือนเรานะคะ เด็กๆในวัย สามถึงห้า ขวบเนี่ย การที่พวกเขาเนี่ยได้รับการชื่นชมจากผู้ปกครองนะคะ เปรียบเสมือนการหยอดกระปุกเติมสายสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นค่ะและการชื่นชมเด็กๆบ่อยๆนะคะ จะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึงพฤติกรรมทางบวกที่เด็กๆมี และเป็นการเพิ่มความรู้สึกดีๆให้กับลูกๆของเรา สิ่งนี้นะคะจะทำให้เด็กๆเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึงพฤติกรรมว่าสิ่งไหนที่พวกเขาควรทำและสิ่งไหนที่ไม่ควรทำค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เคยชื่นชมเด็กๆเลย หรือว่าไม่เคยให้รางวัลอะไรกับเขาเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กๆนะคะจะเกิดความสับสน และก็จะลังเลนะคะว่าพวกเขาเนี่ยควรจะทำพฤติกรรมนี้ต่อหรือเปล่า ยกตัวอย่างอาทิเช่น เด็กบางคนนะคะแสดงพฤติกรรมที่ชอบช่วยเหลือผู้คน แต่ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะเหนื่อยล้าจนไม่ได้สังเกตเห็นพฤติกรรมของเด็ก และก็มองข้ามสิ่งนี้ไป และก็ไม่ได้ชมเชยพฤติกรรมนี้ของเด็กที่เด็กๆได้ทำความดี ในเคสนี้เนี่ยเด็กก็จะลังเลว่าพวกเขาเนี่ยควรจะทำพฤติกรรมนี้ต่อหรือไม่นะคะ ถ้าเด็กๆลังเลนะคะ แน่นอนจะไม่เป็นผลดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะชมเชยลูกๆ หากลูกประพฤติพฤติกรรมที่ดีหรือว่าทำอะไรสำเร็จค่ะ เทคนิคที่สองนะคะก็คือส่งเสริมให้ลูกๆเนี่ยได้พูดคุยกับเรา และเปิดเผยความรู้สึกของพวกเขาให้มากที่สุดค่ะในยุคปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะมีหน้าที่และภาระการงานที่แตกต่างกันนะคะ จนสิ่งนี้นะคะจะทำให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถสื่อสารกับเด็กๆได้น้อยลง ซึ่งในยุคนี้นะคะก็จะมีเทคโนโลยีหรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือทีวีหรือเล็ปท็อป iPad ต่างๆนะคะ เข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ที่สามารถดึงความสนใจจากเด็กๆได้ โดยที่ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ในระหว่างทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมีนอยากจะแนะนำว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ควรจะให้ลูกเนี่ยอยู่กับอุปกรณ์เหล่านี้ตามลำพังนะคะ เพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะทำให้ลูกๆเนี่ยเป็นออทิสติกเทียมได้ หรือว่ามีพัฒนาการที่ช้า ซึ่งสิ่งนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็ไม่อยากจะให้ลูกๆเป็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าทำสิ่งนี้เป็นอันขาดเลยค่ะ พยายามสื่อสารสานสัมพันธ์ แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้บอกความรู้สึกของเขาให้ได้มากที่สุดค่ะ และเคล็ดลับที่สามนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ควรจะจัดสรรเวลาให้ลูกๆเนี่ยได้เล่นกับเด็กๆคนอื่นเป็นกลุ่มค่ะเด็กในช่วง สามถึงห้า ปีเนี่ยเป็นวัยที่การละเล่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ซึ่งการละเล่นน่ะก็จะมีในหลายรูปแบบมากๆนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงถึงการเล่นเป็นกลุ่มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถให้เด็กๆเนี่ยได้ละเล่นร่วมกับเด็กๆคนอื่น ซึ่งเด็กในวัย สามถึงห้า ขวบนะคะ ก็จะเหมาะกับการเล่นเช่น การขีดเขียนวาดรูป ปั้นแป้งดินน้ำมัน หรือการละเล่นแบบบทบาทสมมุติ เช่น เป็นพ่อค้ากับลูกค้า หรือว่าครูกับนักเรียนเป็นต้นนะคะ ถ้าจะให้ดีมากๆนะคะ มินก็แนะนำให้เด็กๆเนี่ยไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกับเพื่อนๆ พวกเขาจะสามารถได้เล่นปีนป่าย หรือว่าเต้นร้องเพลงกับเพื่อนๆได้ค่ะ การเล่นที่ดีมากๆหนึ่งอย่างนะคะก็คือการเล่นบทบาทสมมุตินะคะ อย่างเช่น เราสามารถนะคะนำนิทานเนี่ยมาเชื่อมโยงกับการเล่นบทบาทสมมุติกับเด็กๆได้ หรือว่าจำลองจากชีวิตประจำวัน การเล่นบทบาทสมมุติเนี่ยจะทำให้เด็กๆเนี่ยได้คิดตาม จำลองเหตุการณ์ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับชีวิตประจำวันได้ และเรายังสามารถทำให้เด็กๆเนี่ยได้เล่าและตั้งคำถามกับเรา และกลุ่มเพื่อนๆของพวกเขาได้ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ทางด้านพัฒนาการ สิ่งนี้นะคะจะทำให้ลูกๆของพวกเราเนี่ยได้เข้าใจกับภาษาที่จำเป็นในการใช้ชีวิตในประจำวัน และได้ฝึกทักษะการฟังและความเข้าใจ และพวกเขาเนี่ยจะสามารถบ่งบอกความต้องการของตัวเองได้เร็วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลดีๆที่มินนำมาฝากในวันนี้ หวังว่ามินจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้มินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ